มีเหตุร้ายให้เราไปช่วยดูแลงานหนักเบาเราไม่แคร์แค่ได้ดูแลคุณ
สวัสดีครับผมนายคมสันพุ่มไสวผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับ ผมจะพามาพบกับน้องๆกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่เขากำลังที่จะอุทิศตนเพื่อสังคมนะครับ กับหน่วยอาสาสมัครกู้ภัยนะครับ กับสมาคมกู้ภัยข่าวภาพครับคุณผู้ชมครับพวกเขาเหล่านี้นะครับพร้อมที่จะทุ่มเทให้กับสังคมนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือชีวิตของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ ที่ขึ้นชื่อว่าหน่วยกู้ภัยนะครับ อันนี้ผมก็จะพามารู้จักกับน้องๆกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่เขาก็อุทิศตนเพื่อที่จะช่วยเหลือสังคมและช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกันมาโดยตลอดเพื่อที่จะไม่หวังผลตอบแทนใดๆเลยนะครับ แล้วเคยท้อกับการทำหน้าที่ตรงนี้บ้างไหม ว่าเนี่ยเราทำไปเพื่ออะไร แล้วเราทำไปแล้วเราได้อะไรตอบแทนกลับมาบ้างกับสังคมที่เรา ทุ่มเท ให้อยู่ในขณะนี้
เพราะว่าเราทำด้วยใจรักครับ เพราะว่าเรารักสิ่งนี้มาตั้งนานแล้วคือว่า เห็นพวกพี่ๆกู้ภัยที่เขาทำ สิ่งนั้นอยู่ก็คือใจตัวเราก็คือมีใจรักแต่ตั้งแต่ตรงนั้นเลยคือว่า ได้ช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนที่ประสบเหตุอยู่ตรงนั้น เพื่อให้รอดจากชีวิตมา เขาก็เหมือนชีวิตเราเหมือนกัน ชีวิตทุกคนมีค่าหมดครับ
ข่าวภาพเบอร์10พร้อมลูกข่ายกำลังว34ออกว4ตรวจสอบว40บริเวณบ้านป่าถ่อนว24นี้เปลี่ยน
ถึงที่หมายจะช่วยผ่อนคลายปัญหาที่เกิดกับตัวคุณ ไม่ว่าจะหนักจะรุนแรงหรือแค่แมงกัดขาคุณบอก